Idaṃ kho pana bhikkhave.
วันนี้ก็จะ กล่าวโอวาทด้วยหัวข้อว่า น้อมตน เข้าหาธรรม อย่าน้อมธรรม เข้าหาตน นะครับ ช่วงนี้เราก็มีกิจกรรมการเรียนการศึกษาเต็มรูปแบบนะครับ เช้าเรียนวินัย บ่ายเรียนอภิธรรม ค่ำก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ นะ พูดไปแล้วทั้งวี่ทั้งวันเราก็ได้ยินแต่เสียงแห่งพระสัทธรรม ใจก็ได้หล่อล้อมน้อมนำไปในพระสัทธรรม พูดวินัยขัดใจพระ เคยได้ยินเขาพูดกันไหม พูดวินัยขัดใจพระ พูดธรรมะ ขัดใจโยม อันนี้คือเคยได้ยินเขาพูดกันมานะครับ แต่โดยความจริงเนี่ยคำว่าขัดก็คือขัดให้ขาว มันมีสองขัดนะครับขัดให้เคืองกับขัดให้ขาว ต้องบอกว่าพูดวินัย ขัดใจพระให้ขาว พูดธรรมะ ขัดใจพระขัดใจโยมให้ขาว ต้องพูดแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเรา เรียนธรรมวินัยทั้งเช้าทั้งบ่าย นะครับ แน่นอน ธรรมวินัยเนี่ยเป็นกฎแห่งสัจธรรม เป็นหลักวิธีการฝึก สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ฝึกทั้งหลาย ยังไม่ยังไม่มีอุบายในการฝึกตนที่ยอดเยี่ยม ก็เลยยังเต็มไปด้วยโทษ แล้วก็ อุบายที่มีอยู่ในโลก พยายามจะบอกสอนแนะนำกันก็ฝึกได้นะครับ ทำให้ดีได้ระดับหนึ่งพอสมควร แต่มันก็ไม่บริสุทธิ์ สิ่งที่จะฝึกแล้วทำให้บริสุทธิ์ก็คือ พระธรรมวินัยเท่านั้น เพราะว่า ท่านฝึกกันมาแล้วมันบริสุทธิ์ ไม่ใช่เป็นทฤษฎีที่ยังไม่ได้ทดลอง ยังไม่มีผู้สำเร็จ มันมีผู้สำเร็จมาแล้ว นะครับ ทีนี้ในหลักการศึกษาทุกวันนี้ สังเกตนะครับชาวโลกทั่วๆไป ถ้าถูกใจตนเอง ก็จะเอาก็จะฟัง ก็จะยอมรับ ถ้าไม่ถูกใจตนเองก็ไม่ยอมรับ อันนี้แหละ เรียกว่า ทำตัวต่อต้านนะครับต่อต้านกฎแห่งสัจธรรม แล้วก็ต่อต้านหลักการฝึก ที่ ยอดเยี่ยมที่ดีที่สุด ที่สมบูรณ์แบบที่สุด นะ ถ้าแบบนั้นเราเรียกว่าพยายามจะ น้อม ธรรม ให้เหมือนกับตนนะ ให้ถูกใจตนนะ อะไรส่วนไหนที่ถูกใจก็เอา เอาตนเองเป็นที่ตั้ง ถ้าไม่ถูกใจ ถ้าบอกว่าฉันต้องแก้ไขฉันไม่เอา สิ่งนั้นต้องแก้มาหาฉัน นะ ธรรมวินัยก็เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้ค่อนข้างเยอะ นะพยายามจะ เอาพระวินัยที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ดีแล้วเนี่ย นะเอามาให้ เอามาเฉพาะส่วนที่มันถูกกับสิ่งที่เราทำอยู่ประพฤติอยู่เท่านั้น ส่วนใดที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เราทำอยู่ประพฤติอยู่ เราเหมือนจะต่อต้านคือไม่ยอมรับฟังเลย ไม่ยอมเปิดใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าทำแบบนั้นนะฮะ ถ้าทำแบบนั้น เราไม่มีทางบริสุทธิ์ได้แน่นอน เราไม่มีทางถึงความสำเร็จได้แน่นอน นะก็จะเป็น ความถูกใจความชอบใจของเราเอง จึงกล่าวว่าให้น้อมตนเข้าไปหา นะครับ หมายความว่าค่อยๆฝึก ค่อยๆปรับเข้าไป ไม่ได้หมายความว่าเราเรียนวินัยเรียนธรรมะเข้าไปแล้วห้ามผิด มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ การห้ามทำผิดมันเป็นไปไม่ได้ แต่เราต้องรู้ว่าส่วนใดที่เรายังผิดอยู่ เราก็จะสมาทาน เพื่อที่จะแก้ไขไม่เพิกเฉย อันนี้เรียกว่าน้อมตนเข้าไปหา ค่อยๆน้อมตนเข้าไปหานะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะ บางท่าน บางท่านเนี่ย ไม่เคยชำระศีลบริสุทธิ์ได้เลยครับ ตอนแรกๆก็อาจจะสนใจใฝ่เรียนรู้อยู่ แต่อยู่ไปอยู่มานานเข้า ไม่ได้ชำระศีลเลยนะครับ หมายถึงว่าคำว่าศีลปาฏิโมกขสังวรที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ไม่ได้ชำระให้บริสุทธิ์ โดยประการทุกข้อเนี่ย มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ นานจนกลายเป็นความรู้สึกปกติ ยอมรับได้แล้วว่ามันเป็นอยู่เช่นนี้แหละ นะครับ ก็สบายใจโดยกฎแห่งตน ไม่ใช่สบายใจโดยกฎแห่งพระธรรมวินัย ต้องระวังนะครับ มันมีที่พูดขึ้นมาเพราะว่ามันมีตัวอย่าง มันมีแบบอย่างให้เราได้เข้าไปสังเกต แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องของคนอื่นนะครับ ในฐานะที่ เราได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน พยายามที่จะให้มีเสียงแห่งพระสัทธรรมเป็นไป หล่อล้อมน้อมนำจิตใจ นะ เรียกว่าเกื้อกูลกันและกัน เพื่อ ชักชวน เพื่อเชิญชวนกันและกัน เพื่อช่วยเหลือกันและกันนี้ นะ ก็เลยหยิบคำนี้มากล่าวมาเตือนว่า ระวังอย่าให้อาการเช่นนั้น มันเกิดขึ้นในเรา นะฮะ ถ้ามันกินลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะกลายเป็นความยอมรับความเคยชิน นะ ก็เรียกว่าพยายามปรับธรรมปรับวินัยให้มันถูกกับสิ่งที่เราทำอยู่ ไม่ได้คิดจะแก้ไขพัฒนาสิ่งที่เราเป็นอยู่ทำอยู่ ให้มันค่อยๆบริสุทธิ์หมดจดไปตามหลักแห่งพระธรรมวินัย นะครับ เรียน ธรรมะ ให้เห็นธรรมะ เรียนวินัย ให้เห็นธรรมะ ทุกอย่างมันมีธรรมะหมดนะครับ คือ คือมีสภาวะ เราเริ่มได้ยินคำว่าสภาวะแล้ว ที่เริ่มเปิดเรียนมาได้ สองสาม วันมานี้ นะ ในวินัยก็มีสภาวะนะครับ สภาวะของศีล มันไม่ใช่คำพูดนะ สภาวะของหิริโอตตัปปะ ว่าเราฟังไปแล้วเนี่ย ความรู้สึกว่ากลัวโทษภัย มันเกิดขึ้นในใจเราไหม ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าทำเช่นนี้มันจะเป็นโทษ ถ้าเรารู้สึกกลัวต่อโทษ แสดงว่ามันมีสภาวะ คือเกิดโอตตัปปะ นี่แหละเรียกว่าเรียนวินัยให้เห็นสภาวะ สภาวะของโอตตัปปะ สภาวะของหิริ หิริโอตตัปปะมันเป็นเหตุใกล้ของศีล ถ้ามีหิริโอตตัปปะแล้วศีลมันจะเป็นไป ศีลมันมีหลายสภาวะทีนี้นะครับ ศีลแบบที่เป็นเจตนาก็มี เป็นแบบวิรติก็มี เป็นแบบเจตสิกหลายๆตัวก็มี ตัวศีลนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราศึกษาพระวินัย พยายามให้เห็นสภาวะ อย่ามีแค่ตัวหนังสือหรือเสียงที่เราได้ยินเฉยๆ มันจะทุกข์ มันจะทรมาน มันจะ ไม่ยินดีนะครับ ถ้าเราเห็นสภาวะ ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้น มันจะยินดี ฟังธรรมะ ก็ ให้เห็นธรรมะ นะฟังธรรมะให้เห็นธรรมะ ถ้าเราไปนั่งฟัง อภิธรรม หลวงพี่นุท่านก็พยายามกล่าวพยายามอธิบาย ถ้าเราก็ได้ยินแค่เสียงหรืออ่านเห็นแค่ตัวหนังสือ อันนี้มันก็ยังมองไม่เห็นธรรมะ ท่านพยายามจะบอกว่าชื่อความหมาย แต่มีอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือสภาวะ สภาวะก็คือมองให้เห็น เวลาพูดถึงตัวนั้นๆมันอยู่ตรงไหน ในชีวิตของเรา หรือในชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ถ้าเรายกตัวอย่างให้ตนเองฟังได้ ว่าอาการเช่นนี้คืออาการของ ธรรมะตัวนี้ที่เราได้ยินมา นั่นแหละเรียกว่าถึงสภาวะ เพราะฉะนั้นจะเรียนธรรมเรียนวินัยก็ต้องให้เห็นสภาวะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นะเมื่อเราเห็นแล้วต้อง น้อมตัวเราเข้าไปหาธรรมวินัย นะอะไรที่เรายังทำไม่ได้ เราต้องยอมรับว่าเรายังทำไม่ได้ ให้เกิดการสมาทานว่า เราจะพยายามฝึกฝนตามที่หลักของธรรมวินัยท่านกล่าวไว้ อย่าเพิกเฉยแม้เล็กน้อย นะครับอย่าดูเบา อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยอะไรแบบนี้ นะต้องระวังดีๆนะครับ นะ คนอื่นที่พอจะให้เราได้ศึกษาเป็นแบบอย่างก็พอมี นะแต่เราเอง ก็พยายามอย่าถลำ อย่าหลวมตัวลงไปเช่นนั้นนะครับ นะ ความทุกข์ความเสียหาย เราต้องรับผิดชอบเองนะฮะคนอื่น เขาไม่อาจที่จะมาแบ่งเบาให้เราได้ ถ้าเราทำไม่ถูกไม่ควรเอง นะครับแล้วก็ ตะกี้ได้ยินเสียงพวก ท่านทั้งหลายสวดนะครับผมเลยชอบใจ นะพระสูตรที่มีเนื้อความสั้นๆวลีหนึ่งหรือประโยคหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าณ ภิกขเวหีเนนะอัคคัสสะปัตติโหติ อัคเคนะจะโขภิกขเวอัคคัสสะปัตติโหติ นะภิกษุทั้งหลายการบรรลุธรรมอันเลิศ ด้วยธรรมอันเลวย่อมมีไม่ได้ มันฟังดูสะกิดอย่างแรงเลยนะครับ การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยธรรมอันเลวย่อมมีไม่ได้ นะอรหัตตมรรคอรหัตตผล หรือคุณวิเศษในพระศาสนานี้เรียกว่าธรรมอันเลิศ นะแต่เราจะเข้าไปถึงธรรมอันเลิศนั้น ด้วยวิธีปฏิบัติอันย่อหย่อน ด้วยวิธีเป็นอยู่ที่ย่อหย่อน มันเป็นไปไม่ได้ นะครับไม่ว่าการไหนๆนะ ถ้าเราจะมองอย่างความเพียร ถ้าเราจะทำความเพียรแบบย่อหย่อน นะทำไปแบบเช้าชามเย็นถ้วย ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ นะการเรียนต้องสำเร็จใช่ไหมครับเบื้องต้นยังมีแบบฝึกหัดที่เราต้องทำอีกเยอะ แต่เมื่อเราลงว่าจะเรียนวิชาต่างๆก็ต้องพยายามเรียนให้สำเร็จแล้วก็ ไม่เครียดต้องพยายามบริหารเวลา บริหารการใช้ชีวิตให้มันเบา จะได้ไม่เครียดนะครับ การบรรลุธรรมอันเลิศย่อมมีด้วยธรรมอันเลิศ ภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้ผ่องใส ควรลิ้มควรดื่มควรเสพ เพราะพระศาสดาอยู่พร้อมหน้าแล้ว นะเป็นคำพูดที่น่าฟังมากๆนะครับโอวาทของพระพุทธเจ้า นะท่านทั้งหลายก็จงยัง ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ยัง ไตรสิกขายังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเทิน